ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจ
หมอบอกว่าหมดโอกาสแล้ว หมอไม่ทำกิฟให้อีกแล้ว
อย่าเสียใจไปเลยนะวลัย เราสองคนจะไม่ทำกิฟอีกแล้ว เราจะขอลูกบุญธรรมมาเลี้ยงแทน หนูดาวไง หนูดาวไงเจ้าวลัย
หนูดาว แต่เราหาแกไม่เจอแล้วนี่ค่ะ
ยังไงผมก็ต้องหาแกจนเจอให้ได้
ฉันแค่ไอนิดไอหน่อยทำไมแกต้องพาฉันมาโรงพยาบาลด้วยวะเปลืองเงินเปลืองทองอีก
เป็นไข้ไอโขกโขกขนาดนี้นะไม่พาหาหมอแล้วทำไงอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะกลัวหมออยู่ได้
เกลียดจริงไอ้พวกรู้ทัน
คุณสุดาท่านไหนคะ
นี่นี่
เอ่อคนไข้มีแพ้ยาไหมคะ ไม่มีนะคะ
วลัย เดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับผมไปเอารถ
หลังไม่ต้องมาเลยนะไอ้โรงพยาบาลเนี่ยรอก็นานนะแล้วจ่ายยามานี่ก็ไอ้ตัวเดิมๆเนี่ยเหมือนเดิมไม่รู้จะให้อะไร มองแหละ
คุณ คุณคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณเป็นแม่ของหนูดาวใช่ไหมคะ หนูดาวเอารูปให้ดู ฉันยังรู้สึกเลยว่าแล้วทำไมคุ้นๆ เราเคยเจอกันที่มินิมาร์ทใช่ไหมคะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณเรื่องหนูดาวอะค่ะ
ดาวอะไรเหรอคะฉันไม่รู้จักหรอกค่ะ ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคะฉันจำไม่ผิดนะคะ คุณแม่หนูดาวสิคะ จะมีเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ เรื่องหนูดาวค่ะ
ก็เขาบอกเขาไม่รู้จักก็ไม่รู้จักสิไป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 
เดี๋ยวก่อนสิคะเดี๋ยวก่อนสิคะคุณคะ
บ้า
วลัยเป็นไรอะครับ
คุณแม่หนูดาว คุณรัฐฉันเจอแม่หนูดาว เขาวิ่งหนีเราไปทำไมอ่ะ ซ้ำยังบอกว่าไม่รู้จักหนูดาวค่ะ สุดาบันดาล เขาโกหกเราว่าไม่รู้จักหนูดาวทำไมอะคะ
นี่ เมื่อกี้ยายคนนั้นมันพูดอะไรวะ
เขาอยากจะคุยเรื่องดาว
คุยอะไรเรื่องดาว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ แต่ถึงยังไงนะ ฉันก็จะไม่มีวันยอมให้พวกเขาเข้าใกล้ตัวดาวได้แน่นอน
เฮ้ย อุตส่าห์ทอไปถึงโรงพยาบาลเสียค่าหมอค่ายาไปตั้งหลายตังค์ สุดท้ายต้องมากินยาไอ้หมอตีปากซอยเนี่ย
เอาเถอะนะพี่ดา เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปหาหมอเอายาให้พี่ใหม่แล้วกัน
โอ๊ยไม่ต้องหรอกพรุ่งนี้ฉันก็หายแล้ว ว่าแต่แกเหอะนางดวง แกไม่รู้จริงเหรอว่าไอ้สองผัวเมียเนี่ยมันมาถามหาดาวทำไม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยหรือว่ามันจะรู้ว่าว่าดาวเป็นลูกของมันน่ะ
พี่ดา ฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าพูดเรื่องนี้อีก ถ้าดาวมาได้ยินเข้าอ่ะจะรู้สึกยังไง
ได้ยินเรื่องอะไรเหรอจ๊ะนาดวง
อ๋อ เปล่าหรอกจ้ะ แล้วทำไมหนูกลับมาเร็วล่ะลูก ไหนบอกนะว่าจะไปบ้านเพื่อนไง
เพื่อนไม่อยู่บ้านนะจ๊ะ แม่ แล้วแม่ไปหาหมอมาเป็นไงบ้างจ๊ะ
ไม่เป็นอะไรมากหรอกลูก เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวแม่กินข้าวเสร็จแล้วจะได้กินยา นอนซะหน่อยรู้สึกเหมือนเป็นไข้รุมๆไงไม่รู้ลูก
เบาเบาครับคุณปุ๊เบาค่อยๆเดินครับคุณปุ๊อือหือ เหม็นเหล้าหึ่มเลยคุณปุ๊ใจเย็นครับค่อยๆก้าวครับบันไดครับคุณปุ๊ บันไดครับบันไดบันไดโอ้โหโอ้ย ตัวหนักแบบนี้เผือกไม่ไหวแล้วนะครับคุณปุ๊ โอ้ยลุกครับคุณปุ๊
ดาว ดาวอยู่ไหนอะ
ใจเย็นครับคุณปุ๊อีกนิดเดียวถึงห้องแล้วครับ
ปล่อยเขาไว้งั้นนะเผือก
เดี๋ยวไปเอาผ้าเย็นมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้เรียบร้อย จะได้ส่างไวๆ
สั่งวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็เมาต่อขืนปล่อยไว้อย่างเงี้ยนานๆแย่นะครับนายครับ ได้ครับ
ดาว ดาวอยู่ไหนอะ
เป็นเพราะเธอคนเดียว ดาวมันดาน
น่าสงสารปูจังเลยนะคะ ใครจะไปรู้ว่ายี่เด็กดาวเนี่ยจะผ่านร้อนผ่านหนาวอย่างโชกโชนขนาดเนี้ย คนอย่างปูอ่ะจะไปทันเล่ห์เหลี่ยมคนระดับนั้นได้ยังไงอะคะ
ผมสงสารหลานผมอะครับ ไม่รู้ว่าจะทำให้เขา ลืมดาวได้ยังไง
ของแบบนี้ไม่เห็นจะยากเลยนี่คะ คนไม่เห็นหน้ากันสักพักนึงเนี่ยก็คงจะลืมกันได้เอง ว่าดีว่านะคะคุณเนี่ยส่งปุ๊ไปเรียนต่อที่เมืองนอกจะดีกว่า เจอคนใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวก็คงจะลืมยายเด็กดาวได้เองอะค่ะ
ผมไม่ไป
แกต้องไป ฉันทนเห็นแกอยู่ในสภาพนี้ไม่ได้อีกแล้ว ฉันให้คนเตรียมหาที่เรียนใหม่ไว้ให้แกแล้ว แกต้องทิ้งทุกอย่างที่นี่ เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันดีกว่านี้
แต่ว่าผมไม่ต้องการนี่ ผมไม่ต้องการชีวิตใหม่อ่ะ ที่ผมต้องการคือดาว ดาวเท่านั้นที่ความหวังในชีวิตผมอ่ะ
แกมันบ้าไปแล้วไงฮะ ทำไมผู้หญิงคนเดียวถึงทำให้แกบ้าบอขนาดนี้ฉันไม่เข้าใจ
อาน้องจะเข้าใจได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อน้องไม่ใช่คนอ่ะอาน้องไม่มีหัวใจ
ปุ๊ คืออา
อย่ามายุ่งกับผม ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป อย่ายุ่งกับชีวิตของผมอีก
ฉันไม่เคยรังเกียจคนจน แต่ฉันรังเกียจคนที่ไม่ดี ไม่จริงใจ ใช้ความสวยเข้ามาหลอกล่อผู้ชายอย่างไร้ยางอายที่สุด
ดาว ดาว หนูเป็นอะไรลูก หนูร้องไห้ทำไม บอกนะสิลูก หนูเป็นอะไร หืม
มีคนเขาว่าดาวไม่ดีอะนะดวง เขาบอกว่าดาวเป็นคนไม่จริงใจอะ เขาบอกว่า ดาวคบกับใครก็เพื่อหวังประโยชน์อะนะดวง
คนจนอย่างเรานะลูก ใครๆเขาก็คิดทั้งนั้นแหละ ว่าเราจะไปหวังผลประโยชน์จากเขา แต่ถ้านั่นมันไม่ใช่สิ่งที่จริง หนูจะเสียใจทำไมล่ะลูก
ก็ดาวไม่ชอบให้ใครมาดูถูกนี่นะดวง นะดวง ดาวไม่อยากเป็นภาระของใครอะ ดาวอยากจะยืนได้ด้วยตัวเอง ดาวอยากจะเป็นเหมือนนะดวงจ้ะ
ฮะ
ดาวอยากจะหางานดีๆทำ ดาวอยากจะหาเงินให้ได้เยอะๆ จะได้ไม่มีใครมาดูถูกดาวอีก ให้ดาวไปทำงานที่เดียวกับนาดวงนะจ๊ะ นะนาดวงนะ ได้ไหมจ๊ะนาดวง
ไม่ ไม่ได้เหรอลูก
นาดวงเดี๋ยวก่อนนะดวง ทำไมล่ะจ๊ะนาดวง ดาวพูดอะไรผิดไปหรอ นาดวงปฏิเสธดาวทำไมอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรหรอกลูก หนูว่าตั้งใจเรียนเถอะ จะไปทำงานให้ลำบากทำไม
นาดวง เงินที่ได้จากการทำงานสุจริตอ่ะ มันคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับดาวเลยนะจ๊ะ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากอ่ะ แต่มันก็ทำให้เราภาคภูมิใจในศักดิ์ศรีของความเป็นคน ดาวไม่กลัวหรอกจ้ะนะดวง ขอให้ดาวได้ไปทำงานที่เดียวกับนะดวงเถอะนะจ๊ะ นะนะดวงนะ
เออแล้วเดี๋ยวนะจะถามเจ้าของเอาให้แล้วกันนะ
นี่กระเป๋านะดวง นะดวงลืมกระเป๋าตังค์ นะดวง นะดวง นะดวงเดี๋ยวก่อน นะดวงเดี๋ยวก่อนนะดวง นะดวง โธ่นะดวง แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าแท็กซี่เนี่ย โอ้พี่คะพี่ ช่วยตามแท็กซี่คันนู้นไปเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ไปเลยค่ะพี่